ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงว้าว สวยมาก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  นี่ไม่เห็นอะไรเลย สีขาวล้วน ว้าว อากาศดีมากทุกคนเห็นไหมข้างหลัง Why you just come to Betong?
Because uh, I live in Bangkok, and so I know the, the kind of the, the Thai Buddhist culture. I've I've seen it up north and in, in the middle of Thailand.
Oh.
I want to see different side of
Ah.
Thailand, so that's why I go to Narathiwat, Patani, Yala.
Ah, you- สวัสดียามเช้าทุกคนตอนนี้เช้าตรู่มากๆนะครับ ตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนกลับไปดูทะเลหมอกอัยเยอร์เวงเบตงที่สกายวอล์กอีกครั้งนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อจะไปที่ทะเลหมอกหรือว่าสกายวอล์กให้ทัน ซึ่งวันนี้จะพาทุกคนไปดูที่สกายวอล์กว่าที่นู่นน่ะจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างจากที่ก่อนหน้านี้ที่ไปล่าสุดก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วเนาะนี่ก็เป็นการกลับ ไก่ร้อง นี่ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งที่เราจะเดินทางไปสกายวอล์กเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่สกายวอล์กว่าหมอกวันเนี้ยมีเต็มเหมือนรอบที่แล้วไหมเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกเดี๋ยวยังไงทุกคนก็สามารถตามคลิปนี้ไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ ผมว่าที่สกายวอล์กวันนี้จะมีหมอกหรือไม่ไป ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับ ทุกคนจะบอกว่าเรา late นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตีห้าแล้วนะตีห้ากว่าๆแล้ว แล้วก็เพิ่งอยู่กมเท่าไหร่กมห้ากมเจ็ดโดยประมาณเนาะสกายวอล์กเอเวงเนี่ยอยู่กมสามสิบสองนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันแล้วกันว่ามันจะไปถึงทันหกโมงไหมเพราะว่าโดย เจตนาเราแต่แรกเนี่ยเราอยากจะเห็นแสงสีทองช่วงที่ตะวันอ่ะมันมันขึ้นมาไงยังไงก็ตามไปดูแล้วกันนะ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมหมอกฟุ้ง เสียใจ เสียดาย เสียดายไม่ใช่เสียใจ
ได้สูดโอโซนยามเช้านี่มันดีต่อหัวใจมากๆ ขออภัยในที่ต้องมานั่งพากย์ไปหลังเพราะว่าลมตีไมค์แรงมาก ขึ้นมอเตอร์ไซค์จากข้างล่างมาที่นี่ราคา สามสิบ บาทนะ แอบเสียใจอ่ะ เพราะว่าวันนี้หมอกฟุ้ง แต่ไม่เป็นไรละกัน เที่ยวให้สนุก
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงว้าว สวยมาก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  ได้ตั๋วมาแล้วนะครับทุกคน สี่สิบ บาท นี่ทุกคนถุงเท้าได้แล้วอันนั้นมาดูตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวมาดูตามมาใส่ไปพร้อมรองเท้าเลยนะทุกคน สวมแบบนี้เลยให้ทุกคนดูนิดนึง มันจะมีตุ่มๆแบบนี้อ่าไว้ยึดเพราะว่าข้างบนอ่ะบางทีมันอาจจะลื่นมาก เสร็จแล้วเนี่ย ต้องรีบต้องรีบเดี๋ยวหมอกหมด นี้เลย ไปกัน พอถึงตรงนี้ทุกคนเราก็ต้องยื่นตัว
ประกาศนียบันไดอยู่ที่ปลายกระจก นักท่องเที่ยวสามารถลงบันไดนั้นได้
นี่เลยวัยรุ่นก็ต้องขึ้นบันได มันกี่ชั้นนะ สามชั้นเองโอ้ยไม่เป็นไร ไปผ่านชั้นสี่สิบมาแล้วแต่วันนี้หมอกฟุ้งมากทุกคนดูที่กระจก เห็นไหมข้างหลัง วันนี้หมอกฟุ้งโอโลมันเป็นควันไปเลยเนาะ ถึงแล้วมันเป็นควันไปเลย มันเป็นควันไปเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทุกคนดูสิ มีแต่หมอกขาวๆที่ปกคลุมแล้วก็ไม่เห็นหน้าคนด้วยซ้ำแล้วต่างชาติก็ไปยืนที่กระจกแท่นตรงนั้นนะทุกคนท่ามกลางความที่แบบว่าไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าอย่างน้อยผมยังเห็นแสงสีทองที่เราอยากจะเห็นในตอนเช้านะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ
แป๊บเดียวเองนะที่จริงอ่ะว้าวสวยมาก ทุกคนจะให้ดูกระจกมีความเป็นน้ำมากเห็นไหมอันนั้นเดี๋ยวเราสักชื่อเรานิดนึงดีกว่านะ always โอ้ไม่เป็นไรถือว่า Skywalk ได้จารึกแล้วว่า เรามาเที่ยว Skywalk นู่นจะให้ดูตรงนู้นนิดนึงอันนั้น เริ่มเห็นแม่น้ำแล้วนะเห็นแม่น้ำนู่นนู่นทอดไกลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เห็นหมอกไหมดวงอาทิตย์หายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเดินจุดที่เสียวที่สุดนะครับโอ้ยระวังระวังลื่นลื่นจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางกันท่านนั่นมึงมาดูสวยมาก สวยมากว้าว จะรู้สึกร้อนๆแล้วมันเขย่าเขย่าไหม รู้สึกว่ามันเขย่าเขย่าหรือว่าเรารู้สึกเองวะ อ่ะมันอาจจะมีความขุ่นอยู่นะแต่ว่ากระจกเนี่ยลื่นมากทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเออมันลื่นมากดังนั้นทุกคนห้ามวิ่ง
เดี๋ยวให้ดูจุดที่สูงที่สุดแบบชัดๆเต็มเต็มตาเลยทุกคนจะบอกว่าสวยมากวิวแบบนี้คุณจ่ายแค่ไม่ถึงร้อยนะเอาจริงๆแต่วิวที่คุณได้คือหลักล้านมากเลยอ่ะนี่ขนาดมาวันที่หมอกฟุ้งนะเนี่ย
นี่สวยมากเห็นไหมเห็นไหมว้า ว อากาศดีมากทุกคนเห็นไหมข้างหลัง เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีทั้งแม่น้ำมีหมู่บ้านมีหมอกอ๋อ ดีมากถ้ามีหมอกปุยจะปล่อยตัวลงไปเลย บรรยากาศเช้านี้ประมาณนี้เลยจากที่ตอนแรกคิดว่าหมอกจะเยอะ ได้เห็นว่าหมอกมันหายไปหมดแล้วบรรยากาศเขาดีจริง ลมแรงมากแล้วก็ถามว่าหมอกฟุ้ง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะวันนี้เนาะ
อยากจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงโน้นอ่ะ ถ้าทุกคนเห็นไหมว่าไกลๆอ่ะมันจะมีสกายวอล์กเก่าอยู่นะครับ อ่า ตรงโน้นอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูตรงนั้นด้วยว่าทะเลหมอกเก่าตรงนั้นอ่ะ มันจะมีบรรยากาศอย่างไรกับการ renovate ใหม่ในครั้งนี้
ชั้นสามเอามีสี่ชั้นเหรอ บรรยากาศประมาณนี้นี่ แบบนี้เลย
อยู่ข้างหลังก็ได้นะ
My God สูงมาก แต่ชั้นนี้คนจะเยอะนิดหนึ่งนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้ว เห็นไหม โอ้แสงอาทิตย์ก็เริ่มมาแล้ว แล้วก็หมอกก็อย่างที่เห็นเลย ก็ไม่ใช่ทะเลภูเขาเกินไปนะ เพราะว่ามันยังเห็นมันยังเห็นหมอกปุยๆอยู่ไง สูงมากเลยอะสูงมากแล้วก็ภูเขาเราสามารถเห็นได้แบบ
คือเอาจริงๆนะ ไม่ผิดหวังอะวันนี้ไม่ผิดหวังแม้ว่าหมอกจะฟุ้ง คือความจริงอะมันสามารถสวยได้กว่านี้ แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนอกจากเบตงอะ
ทุกคนตรงนี้ก็จะมีโบชัวนะอันนั้นมาดู จะบอกว่านอกจากสกายวอล์กเนี่ยมีอีกหลายที่มากนะครับ เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ป่าอันนี้อันเนี้ยต้นไม้ที่ใหญ่ ที่แบบว่าล้อมได้ห้าสิบคนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์พีระมิดก็ไปมาแล้วนะ ถ้าคนที่ติดตามมาก่อนหน้านี้น่าจะเห็นว่าตอนเข้าแถววันนั้นนะโน่นอยู่ตรงนู้น แล้วเจอกันอีกทีมุมก็อยู่ฝั่งนู้นคือคนเยอะมากแต่วันนี้หมอกฟุ้งแล้วก็ไม่รู้ด้วยความโชคดีอะไรที่สามารถเข้าไปได้โดยไม่ต้องต่อคิวเลย เดี๋ยวเราจะไปชมจุด ทะเลหมอกอายเวงของเก่านะตรงนู้นไป ก็ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าถุงเท้าเอากลับบ้านนะ สาใจไปแล้วสามสิบบาทเอากลับบ้านแต่เอา สภาพจะเอากลับบ้าน สภาพจะเอากลับบ้านสภาพจะเอากลับบ้าน ก็เอาไปใช้เดินที่บ้านเอาไปซักก่อนก็ได้เนาะก็สาจ่ายไปแล้วสามสิบบาท แดดเริ่มออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องตื่นตีสี่นะครับหนึ่งเดี๋ยวแดดออกแล้วหมอกก็จะหมดแล้ว การที่จะได้เห็นสิ่งสวยงามเนี่ยมันก็ต้องตื่นแต่เช้าอะเคยได้ยินคำนี้ไหมนกที่ตื่นแต่เช้า จะได้กินนอนก้อน แต่นอนที่ตื่นเช้าจะโดนนกแดกไปก่อน คือจะให้ทุกคนดูว่ามันสูงมาก สูงมากมาก ถ้าคุณอยากจะไปถึงจุดเก่า คุณต้องข้ามบันไดนี้ไปได้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง
นับไว้จะซื้อหวย สิบสาม
สิบหกเจ็ดสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่
สี่สิบเจ็ด ขั้น ก็มีอีกข้างหน้านิดนึง
การเดินทางท่องโลกเนี่ยนับว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หรือว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ทุกคนเนี่ยจะต้องหาเวลาสักครั้ง มันจะทำให้คุณรู้ทันทีว่าโลกใบนี้มันใหญ่แค่ไหนและคุณก็เป็นแค่สิ่งเล็กๆ สิ่งหนึ่งที่คุณเลือกได้ว่าจะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่หรือว่าสิ่งเล็กๆ และการมาเบตงของผมซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งนี้ผมก็ถือว่าผมมีความสุขมากๆ เพราะอะไรนั่นเหรอดูต่อไปเลย
โอเค ทุกคนจะบอกว่าน้อยนะ ที่เราจะได้เห็น นี่ก็เป็น first time that I see foreigner like you, most of them Chinese, Malays, India, like this. Why you choose come here? Why you choose come to Betong?
Because uh, I live in Bangkok.
Oh, you live in Bangkok?
Yes, and so I know the, the kind of the, the Thai Buddhist culture. I've I've seen it up north and in in the middle of Thailand.
Oh, you, you like Buddhist? No, no, you see.
No, no, no. I want to see different side of
Ah.
Thailand, so that's why I go to Narathiwat, Patani, Yala,
Oh, you, oh, you have been to there
Songkhla, Dubai. Yeah. So I I uh, rent a motorbike in Songkhla, and then I came driving here
by motorbike
by motorbike. Yeah,
alone.
yeah, yeah,
Wow. <laughs> Because I see, ah, you go anywhere alone.
yeah, yeah. Two days in Betong. Tomorrow I go to Narathiwat,
Where?
uh, to the city of Narathiwat.
Ah, how do you feel when you see
It's nice.
the atmosphere? Nice.
It's yeah, the atmosphere is nice, cool temperature. It's not not so hot right now.
Mm.
It's
But you came alone.
I came alone, yeah.
<laughs>
<laughs> Why?
But it's okay. No, no. Just
It's okay, man.
meaning like you feel fun or not. It's okay, right?
Yeah, yeah, yeah. It's good, man. I meet a lot of people in the town like you. Thai people are so nice. So where are you from?
Okay. I'm from Jala.
Jala.
Yeah, Jala. In city Jala.
In the city of Jala. I was there day before yesterday.
Ah, yesterday.
Yeah. Very.
How do you think about the food of Thailand?
Uh, I haven't. You have to recommend me something because I I've just been eating Thai food that I know, but maybe there's something specific from Yala.
Ah.
Yeah, it's good.
Oh.
Yeah, yeah, yeah. I like it. Thai food is good. All right.
Thank you very much.
Thank you.
Have a good day.
Good luck.
<laughs> Yeah.
Can I uh, can I uh, look you up at YouTube or something?
Ah, yeah, yeah.
Then I'll I'll check it out.
It's okay. It's okay. I have, I have YouTube and page also. Thank you very much.
Good, good. Let's do it. Yeah, thank you.
ก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับทริป Skywalk หรือว่าทะเลหมอกไอเวงนะครับ ต้องบอกว่า
มีลูกเพจทักมาด้วยนะว่า เฮ้ย วันนี้มาเที่ยวสกายวอล์กเห็นไหม ได้เพื่อนฝรั่งใหม่คนนะครับ อย่างที่เห็นเลยภาษาอังกฤษแค่ใช้ในการพูด แค่นี้เอง ภาคปฏิบัติดีกว่าในห้องเรียนอย่างแน่นอน โอเค ทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวทริปถัดไปทะเลหมอกสุขีรินไหมทะเลหมอกสุขีริน หรือว่าศรีสาครจำไม่ได้นราธิวาสเดี๋ยวเราจะไปที่นั่น ไม่เคยไปแต่ว่าวันหนึ่งจะไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์แล้วส่งต่อให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ See you next time bye.